ครับผม วันนี้ครูจะทบทวนบทเรียนนะครับในเรื่องของกฎหมายตราสามดวงเนาะที่เราเรียนกันไปนะครับเอาเรามาดูนะครับกฎหมายตราสามดวงเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับกฎหมายตราสามดวงเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งนะครับแสดงว่าเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่หนึ่งแน่นอนเนาะ กฎหมายตราสามดวงเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายฉบับแรกนะครับของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่สะท้อนความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองเศรษฐกิจนะครับสังคมวัฒนธรรมแล้วก็ ขนบธรรมเนียมต่างๆของ ของความเป็นรัตนโกสินทร์ไว้อย่างดีนะครับ กฎหมายตราสามดวงเนี่ยนะครับซึ่งเป็น กฎหมายโบราณเนาะตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พระองค์เนี่ยทรงโปรดให้ตราขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าคิดเองทั้งหมดนะครับก็ได้มีความคิดที่หล่อหลอมมาจากอยุธยาแต่เดิมเก่าแล้วด้วยนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก เล่มเดี๋ยวยี่สิบหก ส่วนด้วยกันนะครับจะว่ายี่สิบหก เล่มก็ไม่ใช่นะยี่สิบหก ส่วนนะครับแล้วก็มีการประทับตราสามตรานะครับเรียกว่าเป็นตราสามดวงประกอบด้วยตา ราชสีห์นะครับตาคชสีห์แล้วก็ตาบัวแก้ว ซึ่งแต่ละดวงตราเนี่ยนะครับสะท้อนถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ พระราชอำนาจก็แล้วกันเนาะพระราชอำนาจว่าควบคุมอะไรบ้างนะครับที่พระองค์ทรงควบคุมแผ่นดินนี้หรือเป็นกฎหมายที่เป็นรากฐานของแผ่นดินนี้นะครับหนึ่งคือตราราชสีห์นะครับเป็นเรียกอย่างนึงว่าตราประจำตำแหน่งของสมุหานายกนะครับแล้วก็ตาคชสีห์นะครับ เป็นตาประจำตำแหน่งของพระสมุหกลาโหมนะครับแล้วก็ตาบัวแก้วนะครับนั่งบนแท่นนะครับหรือประทับบนแท่นเนี่ยนะครับอของกรม เขาเรียกว่ากรมอะไรเดีย กรมการค้าในสมัยนี้เนาะก็คือกรมสมเด็จโกษาธิบดีนะครับกรมท่าโกษาธิบดีอย่างเงี้ยเรียกว่า ตราบัวแก้วนะครับ ทั้งสามตราเนี่ยนะครับ ก็สะท้อนถึงอำนาจด้วยนะครับแล้วก็ โดยสาระสำคัญเนี่ยนะครับของกฎหมายตราสามดวงเนี่ย แสดงถึงโครงสร้างทางสังคมไทยในสมัยอยุธยา และรัตนโกสินทร์นะครับที่ ยึดถือจารีตของ ระบบศักดินานะครับระบบศักดินาหรือใช้นากำกับศักดิ์เนี่ยนะครับว่าคนนู้นคนนี้มีนากี่หมื่นไร่นะเป็นไพร่เป็นทาสเป็นขุนนางเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยนะโดยใช้ศักดินาเนี่ยเป็นเครื่องกำหนดสิทธิประโยชน์ความรับผิดชอบฐานะของคนกลุ่มนั้นในสังคมนั้นนะครับ ดังนั้นระบบศักดินาในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยมักจะแบ่ง กลุ่มอย่างกว้างๆนะครับเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มชนชั้นปกครองกับผู้ถูกปกครองนะครับ ชนชั้นปกครองอำนาจสูงสุดแน่นอนครับก็คือก็ต้องเป็นพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดินเนาะ โดยมีฐานะของพระเจ้าแผ่นดินนะครับเป็น เจ้าชีวิตเลยนะครับเจ้าชีวิตของ ของคนทุกคนในสมัยนั้นนะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงปกครองบ้านเมืองโดยใช้หลักการหลักทศพิธราชธรรมนะครับแล้วก็ธรรมาภิบาลอะไรก็ว่าไปเนาะ ทศพิธราชธรรมนะครับ จะธรรมาภิบาลในสมัยนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ทศทศพิธราชธรรมเนี่ยคือนำหลักธรรมทางพุทธศาสนามาปรับประยุกต์ใช้แต่ธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้นี่คงไม่ใช่นะฮะแต่หมายถึงใช้หลักธรรมในการปกครองอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีชนชั้นที่ถูกปกครองนะครับในกฎหมายตราสามดวงในระบุชัดเจนก็คือทาสกับไพร่และทาสนะครับไพร่นี่แปลว่าประชาชนคนทั่วไปทาสก็มีศักดินาต่ำกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งสองแบบเนี่ยก็คือเป็นคนที่ ถือว่าเป็นชนชั้นที่ถูกปกครองอะเนาะทาสเนี่ยเป็นชนชั้นที่ต่ำสุดเลยนะครับ ซึ่งกฎหมายตราสามดวงเนี่ยนะครับ แต่เริ่มเดิมทีนะครับก็ถือว่ามีความสำคัญนะต่อมาก็จึงถูกปรับเปลี่ยนนะครับในสมัยรัชกาล ที่ห้าก็มีการยกเลิกกฎหมายตราสามดวงนี้ซะนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายก็รับเอาอิทธิพลของกฎหมายตะวันตกอย่างเงี้ยเข้ามาปรับใช้ กับการบริหารบ้านเมืองให้มันทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับซึ่งกฎหมายแบบเดิมเนี่ยตราสามดวงนี้ก็คงจะล้าสมัยไปแล้วในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ก็ถือว่ายาวนานอยู่เหมือนกันนะครับคือรหนึ่งรสองรสามรสี่รห้าเลยนะฮะถึงรห้าถึงจะยกเลิกก็ยาวนานนะครับก็คือเป็นตีกรอบของระบบศักดินาชนชั้นโครงสร้างทางสังคมอย่างเงี้ยนะครับ และในนั้นก็อาจจะบันทึกเรื่องของข้อกฎหมายหรือรูปแบบการพิจารณาคดีในแบบก่อน อยู่ด้วยนะครับดังนั้นก็สรุปเลยว่ากฎหมายตราสามดวงเนี่ยมีความสำคัญต่อ ต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมไทยอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยบันทึกรูปแบบวัฒนธรรมประเพณีการเมืองการปกครองนะครับรวมถึงโครงสร้างสังคมเนี่ยศักดินาเงี้ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เอาละ วันนี้ก็พูดไว้เพียงเท่านี้สั้นๆนะครับขอบคุณครับ